สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้เนี่ยเรามีของเล่นจาก Peppa Pig ชุดจรวดและห้องนักบินอวกาศมาเล่นกันค่ะ ในเซตนะคะเขาก็มีตัวละครสองตัวชื่อโรสแล้วก็คลาวซี่นะคะสองคนนี้เนี่ยเขาก็เป็นนักบินอวกาศที่จะต้องขับเจ้าจรวดสีเหลืองอันนี้นะคะไปบนอวกาศค่ะ ก็เป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กอายุสามปีขึ้นไปค่ะเราจะหมุนให้คุณผู้ชมดูรูปรอบๆกล่องกันชัดๆนะคะ ดูแล้วก็น่ารักทีเดียวค่ะ แล้วเราก็แกะกล่องออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือตัวจรวดนะคะ ตัวจรวดนี้ก็สามารถถือได้ หิ้วได้แบบนี้นะคะ นี่ฟิวฟิวฟิว แล้วเราก็จะจับตั้งไว้แบบนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นประตูสามารถเปิดออกมาได้เปิดออกมาแล้วข้างในก็เป็นห้องนักบินอวกาศค่ะ เราสามารถแกะเข็มขัดของนักบินออกมา นี่นะคะ เป็นห้องนักบิน เราจะแกะเข็มขัดออกมาค่ะ แล้วเราก็เอาตัวละครออกมานะคะ ตัวนี้เนี่ยคือโรส ก็ใส่ชุดนักบินอวกาศสีเงินค่ะดูแล้วน่ารักดีทีเดียวนะคะ เราจับสายไว้ก่อน แล้วก็ปิดประตู มาดูห้องต่อไปกันค่ะ ด้านล่าง ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องของคลาวซี่ แล้วก็แกะเข็มขัดอูอูค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาตัวละครออกมาค่ะ อันนี้คือคลาวซี่ คลาวซี่เขาก็ใส่ชุดนักบินอวกาศสีเงินเหมือนกันค่ะ นี่ ดูหน้าตาของตัวละครนะคะ น่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเราปิดห้องนี้ไว้ก่อนนะคะ ยังเหลืออีกห้องหนึ่งค่ะ อยู่ด้านล่างสุดแต่ห้องนี้ไม่มีนักบินนะคะ เป็นห้องเก็บอุปกรณ์ค่ะ นี่เป็นห้องโล่งๆค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์ของนักบินห้อยอยู่ เราปิดประตูไว้ก่อนนะคะ มาดูรอบๆตัวจรวดกันค่ะ ตัวจรวดนี่ก็เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างแต่ละห้อง แล้วก็ปีกของจรวดก็เป็นสีแดง ตรงนี้เป็นช่องใส่ถ่านค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิด ตัวจรวดนี่ก็จะมีปุ่มเปิดปิดเสียง เวลาที่จรวดบิน เวลาเราจับจรวดบิน ก็มีเสียงสามารถเปิดให้เสียงทำงานได้ แต่ว่าวันนี้เพื่อนๆจะไม่ได้ยินเสียงนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ถ่านค่ะ นี่ให้ดูส่องให้เห็นข้างในกันชัดๆ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดเสียง เวลาที่เราจับจรวดตั้งเนี่ย ก็สามารถเปิดเสียงได้ ก็เจ๋งดีทีเดียวค่ะ คลาวซี่แล้วก็ชลอสก็นั่งประจำการอยู่ในห้องนะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นลำโพงที่เสียงออกมาค่ะ เราคิดว่าเป็นจรวดที่สีสวยดีทีเดียว แล้วก็เป็นของเล่นที่มีขนาดกระทัดรัดนะคะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ตัวละครเนี่ยก็มีหน้าตาน่ารักขนาดกระจุ๋มกระจิ๋ม รูปแบบฟังก์ชันของเล่นก็เยอะพอสมควรค่ะ สามารถเปิดเสียงได้ อ่าลืมบอกคุณผู้ชมค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เขามีปุ่มสำหรับเปลี่ยนเสียงได้หลายเสียงด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าได้กี่เสียง เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองใส่ถ่านดู ก็เจ๋งดีทีเดียวค่ะ เราลองจับจรวดตั้งแบบตั้งเอาไว้นะคะ พอเวลาที่จรวดตั้งเนี่ยปุ่มด้านล่างมันก็จะดันขึ้นมา เราก็จะเปลี่ยน เราก็จะมีเสียงเป็นเสียงจรวดค่ะ ตามที่เขาบอกนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนเสียง เราก็ เปลี่ยน กดตรงปุ่มนะคะ จะมีปุ่มปรับให้เปลี่ยนเสียงได้หลายเสียง โอ้ ดูเจ๋งทีเดียวค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยเราจะต้องหาซื้อถ่านมาใส่ เราก็ลองเปิดดูแล้วค่ะ เราคิดว่าจรวดจาก Peppa Pig นี่นะคะ ก็เป็นจรวดที่สีสวยทีเดียวค่ะ เป็นของเล่นที่มีขนาดกระทัดรัด ไม่เล็ก แล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ตัวละครนี้นะคะ ก็มีหน้าตาน่ารัก ขนาดกระจุมกระจิ๋ม รูปแบบของฟังก์ชันของของเล่นก็เยอะดีนะคะ เปิดเสียงได้ เปลี่ยนเสียงได้ ประตูก็เปิดปิดได้ เอานักบินออกมาเล่นได้ด้วย เพื่อนๆคิดว่าอย่างไร ชอบของเล่นนี้ไหม ก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ